ว้ายไอ้ทิดโจ ใกล้เลือกตั้งแล้ว เป็นหยังคือมานั่งหนางนิ้วคิ้วขมวดอยู่นี่น้อ
มักอุกอังแท้น้อล่ะอาปุ๋ม เอาปุ๋มสวัสดีครับ มันแต่ใส่นออยู่นี่มันห่อนไหม ผมว่าเขาไปคุยกันในบ้านก่อนเนาะ แต่มันห่อนแห้งอากาศก็ได้โอ้ย
โอ้ย ว้ายไอ้ทิดโจ เป็นจังไดคือได้มานั่งข้างสระตกปลาอยู่ผู้เดียวนี่ มันมีอิหยังหนักใจปานนั้นบ่
โอ้ย มันก็มีแนวอุกอังใจอยู่นั่นแหล้วบ่สบายใจอยู่หลายอย่างเพราะอยากยื่นคัดค้านพุ่นล่ะ
คันสิยื่นคัดค้านอีหลีน่ะ ก็ฟังรายละเอียดก่อนเด้อ ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ยื่นคัดค้านการเลือกตั้งได้ ตั้งแต่วันที่ประกาศให้มีการเลือกตั้งจนถึง 30 วัน นับแต่วันประกาศผลเลือกตั้ง เว้นแต่คัดค้านเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง ให้ยื่นได้ในวันเลือกตั้งจนถึง 180 วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้ง การคัดค้านเกี่ยวกับการนับคะแนน ให้คัดค้านในระหว่างเวลาที่ยังนับคะแนนบ่แล้วเสร็จ หรือกรณีคัดค้านการรวมคะแนน ให้คัดค้านก่อนจะประกาศผลการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้ง อ้าว คือเฮ็ดหน้าโจโลจังซั่นล่ะไอ้ทิดโจ
ไอ้ยื่นคัดค้านการเลือกตั้งน่ะข้อยเข้าใจอยู่เข้าใจแต่โดนแล้ว แต่ว่า ไอ้ที่ยื่นคัดค้านนี่ไอ้ผู้อยู่ในเฮียนน่ะแหมมันจ่มเช้าจ่มแลงเบื่อ
เฮ้ยเนาะ ห่วย ไปมีธุระเลยเด้อไอ้ทิดโจ
เอาจังพ้อกันใหม่ซั่น
ครับครับครับไปไป
เจ้าสิคัดค้านอิหยังก็เดี๋ยวนี้ มาปรึกษากับมีโตบ่ข่อยเบิ่งก็ดู
เอาผม ถามไปก่อน น้ำเน่